ที่จริงเห็ดได้เยอะกว่านี้นะจ๊ะ แต่ว่าแม่เอมม่ามีเวลาถ่ายให้ดูแค่นี้จ้ะ ต้องรีบกลับมาบ้านมาทำธุระปะปัง ตอนนี้ก็มาผัดกะเพราให้คุณสา แล้วก็ให้ลูกนะจ๊ะเนาะ คุณสาไม่ค่อยชอบกุ้ง แต่ก็ใส่ให้คุณสากินอยู่สองสามตัวจ้ะ เห็ดของเราวันนี้ก็คือได้ประมาณสองสามแกงอยู่เด้อจ้า นี่ไง จะได้เห็ดมะนาว เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดผึ้งทรายนะจ๊ะ แม่เอมม่ายังไม่ได้ทำตอนนี้เลยจ้ะเนาะ จะลงไปทำปลาซาบะ ปลาซาบะมัคคาแรนเนาะจ้ะ ภาษานอร์เวย์ ปลาซาบะพี่ตาลเอามาให้จ้ะ แม่เอมม่าเป็นคนทำ แบ่งกันคนละครึ่ง
แม่พีเอสบอกว่าเอ็มม่าเก่งมากเลยทำวอลเลย์บอลอะ
เหรอทำอะไรนะวอลเลย์บอล
ย่าแบบนี้
ย่า
แม่ไปดูเอ็มม่าอาจจะพอได้ไหม
ก็เล่นก็ให้พ่อสมัครให้สิถ้าจะเล่นนะ
สมัครให้คือว่าอะไรพ่ออุ๊ย
เล่นอยู่โรงเรียนดิฮะที่ว่าอยากเล่นกับอีดาดิฮะ
Ikke Ida, Lea og Aurora.
สามคนคุณบอก เออเดี๋ยวแม่เฮ็ดแล้วมันสิไปเบิ่ง
โอเค
ว้าว เฮ้ย เพิ่นเห็นได้ค่ะ แม่เอามาจากข้างบน แซ่บอ่ะ
ไปเฮ็ดการบ้านเด้อ
จำได้อยู่ดอกจ้า อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมะนาวเนาะจ้ะ เห็ดมะนาวถ้าเกิดว่าดอกบานเราก็จะผ่าตรง เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ขาเนาะ ขาเห็ดขึ้นมาหาดอกเนาะจ้ะ แล้วก็จะลอกหนังที่ดอกเห็ดออกอย่างนี้ เพราะเกิดว่าถ้าเราไม่ลอกเวลาเราไปแกง น้ำมันจะหนืดจ้ะ จะหนืดๆ คล้ายๆ ราดหน้านะแม่จ้ะ แต่ถ้าดอกตูมแบบนี้ ดอกเล็กเราไม่ต้องผ่า ก็คือแกงทั้งดอกเลย แล้วเราก็ไม่ต้องเอาเมือกที่ข้างบนออกจ้ะ คือเมือกนี่ไม่ได้อันตรายนะจ้ะ แล้วแต่เรา เพียงแต่ว่าที่แม่เอมม่าบอกว่าน้ำมันจะหนืดๆ ข้นๆ เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ ส่วนอันนี้ก็ดอกสวยงามมากจ้ะ เห็นไหม แล้วก็ต้องผ่าตั้งแต่ตรงขาขึ้นมานี่จ้ะ แหวกออกจ้ะ เนี่ย อันก็จะมีอันเหนียว คือเหนียวนี่เหนียวติดมือมากจ้ะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่รีบนี่ก็คือเราผ่า ก็คือถ้าเราเก็บเห็ดมะนาวได้ที่ป่าแล้วเราก็ผ่าแล้วก็เอาเมือกออกเลย เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเมือกออกเวลาโดนดินหรือว่าโดน พวกใบไม้แห้งใบสนเนาะจ้ะเนาะมันก็จะติดหมวกมาติดไอ้เมือกที่ตรงดอกเห็ดมา เวลาเรามาทำความสะอาดอย่างนี้มันก็จะออกยากจ้ะ นั่นแหละเราก็เลยต้องเอาเมือกตรงหลังตรงดอกเห็ดออกก่อน แต่ว่าแม่เอมม่าเป็นคนซกมกนะจ๊ะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยติดก็ช่างมันแล้วค่อยมาเอาออกทีหลังประมาณนี้จ้ะเบิ่งว่าติดมือเนี่ยปานข้าวเหนียวโลดจ้ะ อันนี้ก็ดอกกำลังงามจ้ะผ่าครึ่งอย่างเงี้ย ก็แกงโลด ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เห็ดผึ้งเนาะจ้ะแต่ขอโทษนะจ๊ะแม่เอม่าชอบเรียกว่าเห็ดผึ้งเนยเนาะจ้ะเพราะว่าคนไทยเดี๋ยวนี้เมื่อวันก่อนแม่เอม่าก็ดูในกลุ่มของคนไทยที่นอร์เวย์เนาะ ที่เขาหาเห็ดเขาก็ยังเรียกว่าเห็ดเนยเลยจ้ะแต่บางคนเขาบอกว่าเห็ดทราย แต่ต่อไปแม่เอม่าจะขอว่าเรียกว่าเห็ดทรายเนาะจ้ะเวลาเราต้มแล้วแกงจะออกสีม่วงๆชมพูนะจ๊ะสีจะแบบไม่น่ากินจ้ะเวลาต้มสุกแต่ว่าตอนยังไม่ต้มสีเหลือง อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเห็ดมะนาวแล้วจ้ะใกล้ๆก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะมันก็จะมีสีดำๆหน่อยนึงแล้วก็จะขูดออกเลยจ้ะอุ้ยขูดออกจ้ะเอาไทยตกลาวนะเห็นไหมถ้าเกิดว่าดอกเล็กๆอย่างเงี้ยเราจะพยายามเอาเมือกออกเมื่อกี้เนี่ยก็เอาออกไม่ได้เลยจ้ะเพราะว่า มันเล็กเกินดอกเห็ดยังอ่อนเกินก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่จ้ะแต่อันนี้พอดีเห็นไหมบานๆแล้วเราก็จะดึงออกประมาณนี้จ้ะ เหนียวตึ้งๆเหนียวมือแล้วจ้ะ แล้วก็ดอกตุ้มๆดอกเล็กๆเราก็ไม่ต้องผ่าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอโทษขอประทานอภัยอีกแล้วนะจ๊ะเพราะว่าแม่เอม่าก็ตัดคลิปช้าอีกแล้วนะจ๊ะเนาะเป็นคลิปที่มาจากเมืองไทยยังไม่นานจ้ะ <laughs> เห็นมั้จ้ะมันเหนียวติดมือนั่นนั่นซิดบับซิดบับเลย ซิดให้มันออกจากมือจ้ะมันก็ไม่ค่อยออกเห็นไหมบางครั้งต้องผ่าแล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดมือเลยจ้ะเพราะว่ามันเหนียวติดมือนี่ไงที่เขาบอกว่าเห็ดผึ้งทรายนะจะดอกเล็กๆเหลืองๆแต่ว่าเวลาแกงไม่น่าเชื่อพี่น้องเหมือนเห็ดตายเบื่อออกสีม่วงๆชมพูจ้ะออกดำๆประมาณนี้แหละ แต่ก็กินแซ่บเลยจ้ะเห็ดเนี่ยกรุบๆจ้ะคนชอบมากก็ให้5 ดาว คนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็3 ดาวแล้วแต่นะจ๊ะเนาะ นี่เห็ดของเราก็ได้เยอะอยู่นะวันนี้ถาดหนึ่ง